ตอนที่ 11 เริ่มตั้งแคมป์นิโคลัสได้พาคนของตัวเองเข้าไปในหุบเขาหมื่นอสูรเพื่อที่จะไปตั้งแคมป์หรือค่ายฝึกนั่นเองนิโคลัสได้ให้แอนโทนีนำทางไปจุดที่ทำเครื่องหมายเอาไว้โดยเร็วเพราะเดี๋ยวฟ้ามืดแล้วมันจะหาของในการตั้งแคมป์ลำบากแล้วที่สำคัญสัตว์อสูรมันชอบออกหากินตอนกลางคืนมันจึงทำให้อันตรายยิ่งขึ้นไปอีกเลยต้องรีบไป การเดินทางกินเวลาเกือบ2 ชั่วโมงกลุ่มของแจ็คสันไม่กล้าพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวพวกเขาเดินกันมาอย่างเงียบๆจนถึงจุดที่ทำเครื่องหมายไว้โดยแอนโทนีในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วจุดที่พวกเราจะตั้งแคมป์กันและนิโคลัสได้หันไปมองกลุ่มของแจ็คสัน พวกนายก็ไปตั้งแคมป์ได้แล้วเราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้แหละกลุ่มของแจ็คสันตอบพร้อมกันอีกครั้งว่าขอรับเหมียวเหมียวก็ยังคงทำให้ทหารและอัศวินหลายคนหัวเราะอยู่ดีฮ่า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 ส่วนทหารและอัศวินที่พ่ายแพ้ก็ยืนหน้าแดงก่ำและไม่ได้พูดอะไรตอบโต้กลับไป งั้นก็ไปได้กลุ่มของแจ็คสันก็ได้เริ่มแยกย้ายกันไปตั้งแคมป์และสำรวจพื้นที่ว่ามีสัตว์อสูรอยู่หรือเปล่าส่วนนิโคลัสในตอนนี้กำลังนั่งครุ่นคิดเรื่องสัตว์อสูรตัวนั้นมันอยู่ไหนว่าตูรู้แต่ว่ามันอยู่ในหุบเขาหมื่นอสูรชั้นนอกแต่ตูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเอาไงละทีนี้คิดแต่เรื่องจะมาตูลืมคิดถึงที่อยู่มันเลยตูนี่มันโง่อีกแล้วโถเว้ยไม่น่าเลยแล้วตูจะไปหามันยังไงละทีนี้แม่งเอ้ยลืมคิดถึงเรื่องที่อยู่มันไปเลยคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยวค่อยให้ลูกน้องของเราไปหาก็ได้ยังไงเราก็รู้พื้นที่คร่าวๆอยู่แล้วนิโคลัสนั่งคิดไปคิดมาจนตั้งแคมป์เสร็จแล้วแอนโทนีก็เลยมาบอกกับนิโคลัสว่าตั้งแคมป์เสร็จแล้วมีอะไรจะสั่งอีกไหมขอรับนิโคลัสเลยถามกลับไปว่า บริเวณนี้มีสัตว์อสูรมาเพ่นพ่านหรือเปล่ามีอยู่แค่ 2-3 ตัวขอรับแต่ทหารได้จัดการหมดแล้วอ๋องั้นหรอดีแล้วแหละนะนิโคลัสได้ลุกขึ้นแล้วเรียกรวมตัวทหารและอัศวินทุกคนแล้วประกาศมาวันนี้กับพรุ่งนี้ฉันจะให้พวกนายพักผ่อน กันไปก่อนแล้วค่อยมาฝึกเพราะพวกนายคงจะเหนื่อยมาไม่ใช่น้อยเอาละแยกย้ายได้ขอรับขอรับเหมียวเหมียวนิโคลัสต้องกลั้นเสียงหัวเราะอีกครั้งฟังยังไงก็ไม่ชินเลยแฮะทหารและอัศวินทุกคนได้แยกย้ายกันไปทำธุระของตัวเอง ส่วนนิโคลัสในตอนนี้กำลังจะไปฝึกดาบในเต็นท์ของตัวเองที่ทหารสร้างไว้ในเช้าวันต่อมานิโคลัสได้ออกมาจากเต็นท์และยืดเส้นยืดสายแล้วจะออกไปเดินสำรวจบริเวณรอบๆทหารที่เห็นนิโคลัสเดินออกมาได้ทำความเคารพและถามว่า ท่านนิโคลัสจะไปไหนหรอขอรับเหมียวเหมียวฉันจะออกไปเดินสำรวจบริเวณรอบๆน่ะท่านต้องการให้มีคนติดตามไปหรือเปล่าขอรับเหมียวเหมียวไม่ต้องหรอกฉันแค่จะออกไปแป๊บเดียวนิโคลัสได้คิดในใจถ้าตูต้องไปกับไอ้พวกนี้จริงๆตูคงหัวเราะจนไม่ได้ทำอะไรแน่ๆเลยในที่สุดนิโคลัสก็เดินออกไปถ้าตูจำไม่ผิดถ้ำของมันคงจะอยู่ทางทิศใต้ละมั้งน่าจะต้องลองไปเดินสำรวจดูก่อนนิโคลัสได้ทำการเดินออกไปจากแคมป์ที่ตั้งอยู่เขาได้เดินมองไปรอบๆเพื่อจะได้หาจุดสังเกตหรือรอยเท้าของสัตว์อสูรตัวนั้นนิโคลัสได้เดินห่างจากแคมป์ออกมาทางทิศใต้มาประมาณ 6-7 กิโลเมตรแล้ววันนี้ทั้งวันเขาก็จะหาร่องรอยของสัตว์อสูรตัวนั้นหรือที่อยู่ของมันให้ได้โธ่เว้ยทำไมตูต้องมาหาอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่ได้ตูจะมาบ่นแบบนี้ไม่ได้นิโคลัสได้เดินหาร่องรอยไปมากกว่า5 ชั่วโมงแล้วแต่เขาก็ไม่พบอะไรเลย แม่งเอ้ยทำไมมันถึงหายากจังเลยว่าตูดูนิยายมาไอ้พวกที่หลุดเข้ามาในโลกนิยายหรือไปต่างโลกหาอะไรแค่แป๊บเดียวก็จะเจอหรือจะมีคนเอาของดีๆมาให้ส่วนตูนี่ไม่มีใครเอาอะไรมาให้ตูเลย แล้วยังต้องมาหาเองอีกแถมยังหามาเกือบครึ่งวันแล้วนะไม่เจอร่องรอยอะไรของสัตว์อสูรตัวนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวตูเริ่มชักจะเบื่อแล้วนะที่ต้องมาเดินหาอะไรในป่าแบบนี้แต่ทันใดนั้นนิโคลัสก็ได้ยินเสียงหมาหอนเขาจึงรีบชักดาบออกมาแล้วเขาค่อยๆใช้หูฟังเสียงว่ามันมาจากทางไหนนิโคลัสได้คิดในใจอีกแล้วตูจะไปดูดีไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือจะกลับไปก่อนดีมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้ โอ๊ยแต่ต่อมเสือกอตูทำงานอีกแล้วเอาไงดีวะคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งถ้าตูจะไปดูเล็กน้อยยังไงตูก็เป็นถึงระดับ A น่าจะไม่เกิดปัญหาอะไรตอนนี้นิโคลัสเดินเข้าไปใกล้เสียงที่ได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆและเขาระวังตัวเป็นที่สุด เขามองซ้ายมองขวาแล้วค่อยๆเดินย่องเข้าไปทำไมเหมือนตูกำลังจะไปขโมยของใครสักคนเลยว่าไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นเราต้องคิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนิโคลัสค่อยๆเดินเข้าไปแล้วเขาได้พบกับหมาป่าสีขาวตัวน้อยที่นอนร้องอยู่เพียงตัวเดียว เขาชะงักไปเล็กน้อยแล้วคิดกับตัวเองว่าหมาตัวนี้น่ารักเกินไปแล้วเขาได้ทำตาวิบวับหมาตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวงั้นหรอแล้วพ่อแม่มันไปไหนละหรือว่าจะโดนพ่อแม่ทิ้งโอ้ไม่นะน่าสงสารเกินไปแล้วเจ้าหมาน้อยนิโคลัสได้เดินเข้าไปใกล้ๆหมาน้อยตัวนั้นเพื่อจะลูบขนมันแต่หมาน้อยตัวนั้นได้หลบมือนิโคลัสและทำท่าหวาดกลัวนี่เจ้าหนูแกคงหวาดกลัวมากสินะที่พ่อแม่ทิ้งแกไปไม่เป็นไรนะแล้วนิโคลัสก็ได้ยื่นเนื้อไปให้หมาตัวนั้นแกคงหิวมากสินะเอานี่ไปกินซะสิหมาน้อยตัวนั้นที่เห็นท่าทีอันอบอุ่นของนิโคลัสก็รู้สึกโล่งใจเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่นี่คงไม่น่าอันตรายอะไรหรอมั้ง หมาตัวนั้นได้เดินเข้าไปใกล้ๆนิโคลัสอย่างช้าๆและระมัดระวังตัวแล้วค่อยเอาปากมางับเนื้อในมือของนิโคลัสไปอย่างช้าๆนิโคลัสที่เห็นอย่างนั้นก็เลยยิ้มออกมาเล็กน้อยน่ารักน่ารักเกินไปแล้วนิโคลัสในชาติก่อนเป็นคนรักสัตว์มากอยากเลี้ยงหมาหรือแมวไว้สักตัวแต่เขาก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่หอมันไม่ให้เอาสัตว์ขึ้นมาเลี้ยงเขาได้ดูแต่ในโทรศัพท์แล้วจินตนาการไปว่าได้เลี้ยงสัตว์พวกนั้น นิโคลัสที่เห็นหมาตัวนี้กำลังกินอาหารอยู่ก็อยากจะเอามือไปลูบขนมันจริงๆอยากจะลูบอยากจะลูบโอ๊ยไม่ไหวแล้วนิโคลัสเลยได้เอามือไปลูบขนหมาตัวนี้ตอนแรกมันก็ระแวงแต่พอนิโคลัสลูบไปได้สักพักมันก็ไม่สนใจอีกขนมันช่างนุ่มอะไรอย่างนี้รู้สึกมีความสุขจริงโว้ยมันไม่น่าจะใช่หมาธรรมดาน่าจะเป็นลูกหมาป่าหรือสัตว์อสูรบางชนิดไม่งั้นมันคงมาอยู่ในหุบเขาหมื่นอสูรไม่ได้พอนิโคลัสลูบขนมันเสร็จเขาก็ได้ลุกขึ้นแล้วเตรียมตัวจะไปต่อไปแล้วนะเจ้าหมาน้อยนิโคลัสที่ลุกยืนขึ้นก็ได้เผลอไปเหยียบแมลงมีพิษเข้ามันก็เลยกัดนิโคลัสด้วยความโกรธทำให้นิโคลัสได้รับพิษร้ายแรงและตายในทันทีจบ